สวัสดีครับ ผมเลชเชสิทธิ์จาก โค้ดโมบาย ดอท คอม นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเตรียมเครื่องมือนะครับ ในการลงหลักสูตร Arduino นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนี่คือชุดเซตนะครับ ที่นักเรียนที่ลงสมัครเรียนเนี่ยนะครับ จะได้ไปหรือคนที่สั่งซื้อนะครับ และอยากจะทดสอบว่าอุปกรณ์เนี่ยสามารถเชื่อมต่อยังไงได้บ้าง เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้เราเรียกว่า breadboard นะครับ มันก็จะมีตัว microcontroller สองตัวครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ชื่อว่า Arduino Nano นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนการเชื่อมต่อตัวนี้ ส่วนตัวหนึ่งจะเป็นบอร์ดที่ชื่อว่า Node เอ็ม ซี ยู นะครับ เบื้องต้นเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยอย่าเพิ่งแกะนะครับ มันมีเทคนิคในการแกะนะครับ ให้คาอย่างเงี้ยแหละ ในกล่องอุปกรณ์จะมีสายตัวหนึ่งนะครับ เป็นสายที่จะใช้ในการ sync กับเจ้าตัว Arduino Nano นะครับ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายที่เป็นลักษณะ Micro ยู เอส บี ที่แบบเดียวกับมือถือนะครับ อันนี้ผมจะไม่มีแถมไม่ให้เพราะถือว่ามีอยู่แล้วนะครับ เอาละเบื้องต้นก่อนนะครับ ผมจะขออนุญาตเก็บกล่องไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาทำการลองเชื่อมต่อ นี่คือเครื่องคอมพิวเตอร์ Windows นะครับสำหรับการทดสอบเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นเครื่อง Windows สิบ นะครับ ในกรณีฝั่งตระกูล Windows นะครับ ถ้าเครื่อง Mac ผมจะทำอีกคลิปหนึ่ง ถ้า Windows เนี่ยก็เป็น Windows สิบ นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อเข้าไปนะครับ เบื้องต้นก่อนจะเห็นว่าหลอดไฟมันจะติดขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดไม่ติดก็ไม่จำเป็นต้องติดเสมอไปก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ทำการลงโปรแกรม Arduino นะครับ ซึ่งผมมีคลิปสอนก่อนนั้นอยู่แล้วว่าให้ลงนะครับ ก็กดลงเข้าไปนะครับ พอลงเสร็จปุ๊บนะครับ เปิดมันขึ้นมานะครับ ก็เบื้องต้นก่อนเราจะทำการทดสอบว่าเรามองเห็นบอร์ดไหมนะครับ ให้มาที่ตรงเมนูที่ชื่อว่า Tool นะครับอ่าไม่แน่ใจมองเห็นไหมครับอ่าที่ Tool นะครับ มันจะมีส่วนที่อ่าเป็นตัวที่ชื่อว่าบอร์ดนะครับ ให้เลือกตัวบอร์ดที่ชื่อว่า Arduino แล้วก็ Nano ต้องเลือกถูกตัวนะครับ ในกรณีชิปตัวเล็กนะครับ ดังนั้นมาที่ตรง processor ครับ โดย default เนี่ยนะครับผมจะเลือกเป็นคำว่า O bootloader ครับ อันนี้สำคัญกันนะครับ ต้องเลือกเป็น O bootloader สุดท้ายคือ port ครับ port ตรงเนี้ยมันไม่ตายตัวครับ บางคนอาจจะมีพอร์ตมากกว่าหนึ่งตัวหรือตัวเดียว ในเคสนี้วิธีการเช็คว่ามันเจอไม่เจอเนี่ย ดูนะครับจะทำการถอดสาย ยู เอส บี พอถอดเสร็จปุ๊บ ผมกลับมาที่ตรง Tool สังเกตที่พอร์ตมันจะมองไม่เห็น ก็แปลว่ากรณีที่เราเสียบเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อได้ ถ้ามันขึ้นพอร์ตมันเชื่อมต่อได้ พอมาเสียบปุ๊บนะครับ ผมกลับมาที่ Tool จะมองเห็นว่ามันคือพอร์ต ซึ่งแน่นอนครับ บางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัว อันนี้ต้องลองสุ่มดู ถ้าตัวหนึ่งไม่ได้ก็ลองอีกตัวหนึ่ง ผมจะเลือก COM ตัวนี้นะครับ เนี่ยผมเลือกไปละ COM สิบสอง หลังจากนั้นผมจะทำการเขาเรียกว่าเปิดโปรแกรม example ในการมาที่เมนูไฟล์ครับ มาที่ example basic ครับ เรียกว่า bring เห็นไหมครับ จากนั้นกดเข้าไปครับ ผมจะทำการอัปโหลดในการกดไอคอนนี้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเหมือนมีเปอร์เซ็นต์ ให้สังเกตที่ตัวบอร์ด เดี๋ยวจะมีไฟกระพริบรัวๆนะครับ แล้วก็ที่ตรงบริเวณนี้จะมีคำว่า uploading ดังนั้นจะเห็นว่าเจ้าตัวบอร์ดมีไฟกระพริบครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ผมทำการอัพเข้าไปเนี่ยเป็นโปรแกรมไฟกระพริบนะครับ เอาละคราวนี้ในเบื้องต้นผมจะทำการลองแก้ไขโค้ดนะครับ ผมรบกวนช่วยซูมมาที่บริเวณโค้ดใกล้ๆได้ไหมครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีโค้ดบรรทัดหนึ่งที่มีคำว่า หนึ่งพัน นะครับ สองตัวนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผมจะทำการปรับให้ หนึ่งพัน เป็น หนึ่งร้อย ง่ายๆคือปรับความเร็วในการกระพริบให้ตัวหลอดเนี่ยมันกระพริบเร็วขึ้น ดังนั้นผมจะกดอัปโหลดอีกครั้งหนึ่งครับ กระบวนการนี้เมื่อผมกดให้สังเกตที่ตรงบริเวณนี้นะครับ มันจะเป็นคำว่า uploading แป๊บหนึ่ง ดังนั้นมันจะต้องเป็นคำว่านะครับ done done แหละ ดังนั้นสังเกตที่ตัวบอร์ดครับ ไฟมันจะกระพริบ ถ้าเราเห็นว่าไฟกระพริบได้แบบนี้เนี่ย ก็แปลว่าบอร์ดเราพร้อมใช้งานครับ เรื่องอื่นก็เดี๋ยวค่อยมาเรียนกันนะครับ ตอนเวลาที่ลงหลักสูตร แต่ตอนนี้คือเป็นการเช็คความพร้อมก่อนว่าตัวบอร์ดเราสามารถพูดคุยกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ให้รีบแจ้งอาจารย์นะครับ อาจารย์จะได้ทำการเขาเรียกว่าลองเช็คให้ก่อนว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหรือเปล่า สำหรับคนที่ยังไม่มีการสั่งซื้อบอร์ดเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นลักษณะของการเรียนผ่านตัว Simulator ไปนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาพูดกรณีที่เป็นเครื่อง Mac กันนะครับ สวัสดีครับ